ตัวหนึ่งเพื่อจะเข้าฟรีในฟรีฟรีใน สวยงามสวยงามมาโอ้โหลุ้นแบบใจหายใจคว่ำนะฮะใจหายใจคว่ำ
พี จี Gaming
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสนุกและความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะฮะ
กราบสวัสดีสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับช่อง พี จี Gaming นะฮะอ่ะวันนี้แอดจะมาเล่นเกมนะฮะ <laughs> มาอ่า Lucky Neko นะฮะอ่ะโทษทีนะเจ้าแมวนำโชคของเรานะฮะ ไปเป็นยังไงก็กดเข้าไปที่ตัวเกมก่อนนะครับผมมาดูอัตรารายจ่ายของเกมกันนะฮะอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ scatter นะครับผมสัญลักษณ์ของตัว Y แมวทองกลองนะฮะ โคม อ่าพัดเซลมอนซูชิข้าวปั้นอักษร เอ เค คิว เจ็ดสิบ นะครับผมการมาของตัว Y แล้วลงมาก็จะแปลงเป็น Y นะฮะตัว Y สามารถเชื่อมได้ทุกตัวละครยกเว้นตัว scatter นะครับผมตัวคูณนะฮะมาพร้อมกับเจ้าแมวเลยนะครับผม scatter ก็ยังต่ำสี่ตัวถึงจะเข้า free game ได้การซื้อ free game หรือว่า future นะฮะ ไล่กันแต่งเกมจากซ้ายไปขวาสามแถวแรกขึ้นไปนะฮะวันนี้นะฮะ หลังจากฟื้นนะฮะผมหลังหลังจากฟื้นนะฮะเมื่อคืนเต็มคาราเบลนะครับผม ฟื้นปุ๊บนะฮะจัดปั๊บนะฮะ ลองมา warm ร่างกายกันหน่อยนะฮะ warm warm นิ้วนั่นเพื่อนนะขอปั่นไปก่อนนะช่วงนี้นะฮะ <laughs> ไม่ได้ปั่นมานานนะฮะประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะฮะ <laughs> นานแค่ไหนคิดเอานะสามชั่วโมงอ่ะดอกนี้พัดมานะฮะว่างๆก็มีโอกาสได้มา เล่นเล่นเฉยๆนะเล่นให้ดูนะฮะไม่แนะนำให้ใครมาทำตามนะฮะอันนี้ ผมเล่นเล่นเฉยๆนะฮะ เล่นไปอย่างนี้แหละตามวิถีคนอชอบปั่นนะฮะ <laughs> ไปนะฮะ bet ยี่สิบของเรานะฮะทุนพันห้าโอ้โหลืมบอกเลยนะว่า ลืมบอกลืมบอกเลยนะว่าทุนเท่าไหร่เพื่อน ไปนะฮะอืมเหลือเหลือนะพันสองนะ <laughs> ทุนพันสองบอกว่าฟัดพันห้านั่นเพื่อนนะ ช่วงนี้มันก็หลอนนิดนึงนะฮะ จัดเต็มไปนิดนึงนะครับผม ไปนะลุยกันต่อนะผม bet ยี่สิบไม่แตกขยับมา bet สี่สิบห้าสิบเลยทีเดียวนะผมจัดปุยลุยไปนะฮะมากดมือเองนะผมกดมือเองนะฮะของงี้นะฮะของงี้มันต้องเสี่ยงนะฮะเล่น bet หนักๆนะครับผม อันนี้เป็น step ของผมเล่นเองนะฮะเออใครเล่นยังไงไม่รู้นะผมเล่นอย่างนี้นะฮะ อืมยังไงฮะ bet หนักนะฮะผมชอบเล่น bet หนักนะฮะ bet สิบยี่สิบ bet เอ่อห้า bet สิบอะไรไม่ชอบเล่นเท่าไหร่นะผม ถ้าทุนหนักนะฮะอ่าถ้าทุนน้อยๆก็ bet ห้า bet สิบก็ได้นะผมแล้วแต่สไตล์แล้วแต่ step ของใครมานะผม ส่วนตอนนี้เราเล่นแบบนี้อ่าเรามีความสุขแบบนี้แล้วผมเออ เล่นไปนะฮะเอออันนี้ไม่บังคับใครทั้งนั้นนะผม ไปนะฮะอ่า bet ห้าสิบของเราว่าไงฮะเหลือเท่าไหร่เหลือแปดร้อยสุดท้ายแปดร้อยยี่สิบแปดนะฮะอ่ายังไงฮะ ยังไงครับผม อือคูณมาหรือเปล่าอ่ะคิวมาตรงนี้โอ้โหคูณสองมาปั๊บและต่อด้วยข้าวปั้นมาโอ้โหคูณสองยาวๆไปได้มาสามสิบแล้วต่อด้วยสิบนะแม่นะโอ้โห combo ดีเหลือเกินนะครับผมดอกนี้หนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะ ไปนะครับผม ลุยกันต่อนะเมื่อวานนี้ก็แตกมาเท่าไหร่ไม่รู้นะผมจำไม่ได้นะฮะ อ่ะเรื่องของเมื่อวานนะผมเรื่องของปีเก่านะฮะ อันนี้ปีใหม่นะขอจดจำแต่สิ่งดีๆนะผม มาสาธุเก้าเก้าให้แตกนะให้ได้ให้โดนนะเพื่อนนะอ่าตอนนี้เจมาโอ้โหมาว่าไงฮะตอนนี้ยี่สิบสองฮะ โอ้โหจ่ายไปโอ้โหดอกนี้เข้าบ้านมายกชุดยกแผงนะครับผมโอ้คูณสี่มาและ combo ตอนนี้ต่อด้วยโคมนะฮะครบเจ้าโคมแดงของเรานี่เองนะฮะโอ้โหรางวัลก็โตจัดมาหนักๆโอ้โหจัดหนักๆเลยนะเพื่อนนะจัดหนักๆมารางวัล super mega นะฮะพันสองร้อยยี่สิบสองนะเอ้ยยี่สิบนะฮะหวานเจี๊ยบนะฮะโอ้โหบทจะมาก็มานะฮะมาดีเหลือเกินนะไอเอมาอีกทีป้ามาสองร้อยสี่สิบและต่อด้วยอะไรเคมา เคมีวายมาเชื่อมและต่อด้วยเนี่ยโอ้โหขอโคมมาได้หรือเปล่าเจ้าโคมแดงของพี่โอ้โห ไม่มาเลยนะเนี่ยนะอ่าต่อด้วยเจเจมาหรือเปล่าอาหาคูณสี่มาจัดปุยลุยไปนะ bet สองร้อยของเราโอ้มาดีอยู่มาดีอยู่ต่อด้วยอือเข่าบ้านมาคูณมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะผมคูณมาเรื่อยๆดอกนี้สองร้อย <laughs> bet สองร้อยนะฮะไม่ใช่ดอกสองร้อยนะฮะ อ่าดอกนี้มาเท่าไหร่ฮะหนึ่งร้อยหกสิบ เกินปุยมุยอ่ะขยับขึ้นมาที่ bet อ่ะสี่ร้อยเลยแล้วกันนะเพื่อนนะ bet สี่ร้อยของเรานะฮะจัดปุยลุยไปนะฮะไม่รู้ว่าใครจะตุยก่อนกันนะฮะ อ่ะดอกนี้คูณสองก็มาหกร้อยเอ้ยแปดร้อยนะครับผมหวานเจี๊ยบอยู่หวานเจี๊ยบอยู่อ้าว scatter มาสามตัวตัวสี่มาหรือเปล่า ขอตัวสี่มาลูกพี่ตัวสี่มาหรือเปล่าอือหือ ยังไงฮะ ยังไงตัวสี่ของเราแถวหกนะมีลุ้นแถวสุดท้ายโอ้โหไม่น่าไม่น่าไม่น่าโอ้มีลุ้นอยู่นึกว่าจะไม่แน่ไม่น่าเข้านะฮะเอามีลุ้นอยู่เพื่อนๆเอาโอ้โหเข้าสี่ตัวเฉยจัดปุยลุยไปนะฮะเกือบตุยซะแล้วมาเริ่มเลยนะ free game ของเราสิบรอบนะฮะสิบรอบของเรานะอ่ะดอกนี้คูณสี่มาไว้ก่อนตุนไว้ก่อนนะตุนตัวคูณไว้ก่อนอ่ะเจมาเต็มแผงตรงนี้คูณหกก็ไปสองพันแปดร้อยแปดสิบแล้วต่อด้วย เข้าบ้านขอเคมาแถวสองโอ้โหเจ้าเคแถวสอง โอ้ยทำไมไม่มาดอกนี้สามพันหกร้อยเลยเพื่อนนะก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะเอาดอกนี้คูณมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเจ้าแมววันนี้มาดีเหลือเกินมาดีเหลือเกินโอ้โหนึกว่าจะไม่มานะครับผมสุดท้ายก็มาเฉยมาแบบไม่ให้ตั้งตัวเลยนะเพื่อนนะโอ้โหมาแบบนี้เติมมากี่ตัวเนี่ยไอ้ แมวนะใครชอบ ใครชอบดูดแมวอะ <laughs> แนะนำมาทางนี้นะครับผมเออยังไงฮะอ่าดอกนี้คูณสิบหกมา อือหือว่าไงโอ้โหใจมาดีใจมาดีวันนี้ใจมาดีของดีนะฮะของดีมาคูณสิบแปดเข้าไปคูณสิบแปดเข้าไปแล้ว scatter มาโอ้โหหรือหรือว่าจะเข้าฟรีในฟรีมาจัดปุยลุยไป K มาเฮ้ยมีลุ้นอยู่นะ scatter สอง สามตัวแล้วนะเพื่อนนะขออีกตัวหนึ่งเพื่อจะเข้าฟรีในฟรีฟรีใน สวยงามสวยงามมาโอ้โหลุ้นแบบใจหายใจคว่ำนะฮะใจหายใจคว่ำบวกมา free spin อีกสิบรอบมาโอ้โหมาอีกสิบรอบนะฮะโอ้โหบวกเป็นสิบสาม super mega ตรงนี้ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะฮะโอ้โห ตบมือให้เลยนะฮะสำหรับเจ้าแมวลักกี้ในของเรานะเพื่อนนะโอ้โหแมวนำแมวนำโชค จริงๆนะฮะสุดจัดประหลักบอกจริงๆนะฮะ ไปดอกนี้มายี่สิบหกมาเฮ้ยเอาเรื่องนะฮะเอาเรื่องดอกนี้เท่าไหร่ฮะโอ้โห หกพันสองร้อยสี่สิบ โอ้โหแบบนี้อยู่กันยาวๆนะพี่แมวนะฮะเอ้ยปีใหม่นี่รับโชคแน่นอนนะสำหรับแมวทองของเรานะฮะเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอาราวยังไงต่อโอ้โหเงียบกริบเหลือหกหมุนสุดท้ายท้ายสุดนั้นเพื่อนนะเหลือหกหมุนสุดท้ายท้ายสุดตัวคูณเรามาที่คูณสามสิบหกเข้าไปนะฮะคูณสามสิบหกเข้าไปแล้วยังไงคูณสามสิบแปดไปจัดปุยจัดปุยอือจะตุยหรือเปล่าจะตุยหรือเปล่ายังไงฮะลูกเพ่อือตัวคูณมาที่สี่สิบ สี่สิบเข้าไปยังไงดอกนี้ป้าป้าบอีกทีสวยไปต่อหรือเปล่าอือดอกนี้อือรางวัลก็ตอนเพื่อนเท่าไหร่เท่าไหร่อือรางวัลเมกาหมื่นเก้าสองร้อยให้ตายเถอะโรบิน โอ้โหแล้วดอกสุดท้ายโอ้โหตัวคูณมาสี่สิบสองนะไม่มีตัวแตกนะฮะเรามาดูรางวัลรวมกันนะผมรางวัลรวมโอ้โหแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยนะครับหวานเจี๊ยบนะครับผมโอ้ยรับรางวัลพอหยุดเลยนะไม่โลภนะฮะเพื่อนๆนะได้คือจบนะสำหรับผมนะฮะก็ไม่แนะนำให้ใครมาเล่นตามหรือทำตามนะครับแต่ถ้าอยากร่วมสนุกกับผมก็สามารถดูลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยครับค่ายนี้ก็เปิดมามากกว่าสามปีเล่นง่ายจ่ายชัวร์การันตีเรื่องรายได้แล้วก็ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ